สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหญิงและคุณครูบูนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะมาสอนหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุข เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ อาหารหลัก 5 หมู่มีอะไรกันบ้าง เด็กๆ พร้อมที่จะรับชมวิดีโอกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูหญิงมาเลยค่ะ
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
เด็กๆ ได้ดูวิดีโอกันเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆ ทานอาหารครบ 5 หมู่กันหรือยัง ส่วนวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ